สวัสดีครับ ผมนายชัยดวงดี วันนี้ผมจะมาเปลี่ยนลูกปืนล้อนิสสันฟรอนเทียนะครับ โดยมีช่างผู้ชำนาญงานนะครับ คนหนึ่งช่างแก๊ปนะครับ ตอนนี้อยู่อู่ช่างตันนะครับ ตอนนี้กำลังทำการถอดล้อ ออกนะครับ ใช้บล็อกเบอร์ยี่สิบเอ็ดปืนลมนะครับ ยิงออกครับ ต่อไปจะเอาล้อออกนะครับ ช่างก็จะมีเทคนิคแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะครับ ในการเอาล้อออก ถ้ามันติดเราก็เอา น็อตของมัน เอาเข้ารวมๆแล้วก็ตีนยันออกก็ได้นะครับ แบบนั้นก็ได้ ใช้คำที่ไม่สุภาพหน่อยนะครับ นะครับ ช่างทำอะไรต่อครับช่าง
ปั๊มออกครับ ปั๊มเอง
ตอนนี้กำลังจะถอดคาลิปเปอร์เบรกนะครับ
อืมจานออกมามาตัวนี้
ถ้าเราต้องทำมันต้อง ถ้าเราจะทำจริงๆ เราต้องเจียจานเบรกด้วยนะครับ
ไปเถิน
เจียจานเบรก ครับ นะครับ ถอดน็อตเบอร์สิบเก้าคาลิปเปอร์ออกเลยนะครับ ครับข้างหลังครับ จะมีน็อตสองตัวนะครับ น็อตเบอร์สิบเก้า ถอดโดยไม่ไม่ต้องเอาผ้าเบรกออกนะครับ แบบนี้ คือเราสามารถดึงออกได้เลยนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็หาที่แขวนไว้ ถ้ามีช่องว่างเราก็เอาห้อยไว้ก็ได้นะครับ
ถ้าไม่ก็เปิดตรงเต็งไง โอ้
เราก็จะเอาห้อยเนี่ยไว้ตัวถังนะครับ หนักไหมครับช่าง
ฮะ อายุ
อะไรช่าง พูดไม่รู้เรื่องอะไรช่าง ต่อไปเราก็จะเอาจุกตัวนี้ออกนะครับ ฝาครอบน็อตนะครับ ที่ตัวปรับตั้งลูกปืนนะครับ แล้วก็จะเอากิ๊บออกครับ ตอนขั้นตอนกันต่อไปครับ
คิดว่าก็ได้ไป นายเพื่อ
เราก็จะดึงออกนะครับ
มาดึงว่าจะ เราทำให้มันดึงหน่อยใช่ไหม
ดึงไม่ออกก็เปลี่ยนไม่ได้แล้วครับช่าง
ทิ้งต่อ
ผมช่างก็ยาวๆ
ก็จะตาย
ช่างว่าเป็นสไตล์นะครับ เออพอไปที่เรียบร้อยครับ
นี่ว่ะ
ต่อไปเราก็ฝาครอบก่อนนะครับฝาครอบน็อต
เอา
แล้วก็ใช้
โอ้โหท่านหนึ่งขั้นว่าเลย จะบอกอะไรมา
เราก็ใช้บล็อกเบอร์ยี่สิบเจ็ดเอาออกนะครับ
เจ็ดครับ บอกก็มีครับ มันตัวมาแล้วครับ
ไอ้ลูกปืนแตกมาครับมันก็เลยรวมมาครับ ให้ช่างเอาออกครับ
ต้นนี้เลย
ใครเอาครับช่างครับ ช่างว่าออกง่ายมากนะครับ ครับ
เงาแหวนเลย
สองสาม ที่เราน็อตออกครับเสร็จแล้วเราก็ดึงออกได้เลยครับ เอาช่างครับดึงออกครับ
งานมาครับ
อ๋อออกที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เช็ค ความเสียหายของแกนนะครับว่ามันเสียหายหรือเปล่า ครับ นะครับ เราก็จะดูครับ แต่ว่าจานเบรกเสียหายนะครับ นี่นะครับ อ่าแล้วแล้วก็ เอามาตีลูกปืนออกนะครับลูกปืนก็จะมีสองตัวตัวเล็กอยู่นอกตัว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 ใหญ่อยู่ในนะครับ ปลอกลูกปืนเล็กก็แตกนะครับตัวลูกปืนเล็กตัวที่อยู่ด้านนอกนะครับ ตัวนี้ก็เป็นลูกปืนใหญ่นะครับลูกปืนใหญ่มันยังไม่แตกนะครับ นะครับอันนี้ฮะ เดี๋ยวคีบให้ดูครับ นี่นะครับ ตัวนี้ไม่แตกนะครับ แต่เราจะเปลี่ยนตัวเดียวได้ไหมได้ครับถ้างบน้อย ถ้ามีงบหน่อยก็เปลี่ยนทั้งสองตัวเลยมันจะดีครับ ยืดอายุการใช้งาน เราจะไม่ได้มาถอดประกอบบ่อยนะครับ จะมาเปลี่ยนตัวหนึ่งสองตัวอย่างนี้ไม่ได้ครับเปลี่ยนคู่เลยก็ดีครับ อันนี้ตัวนี้เป็นซีลนะครับ ตัวนี้ซีล ซีลลูกปืนล้อนะครับ กัน
ถือแป้งมาก็ได้
นะครับ ต่อไปเป็นขั้นตอนการประกอบนะครับ ขั้นตอนการประกอบก็คือเราจะทำความสะอาดที่เบ้าลูกปืน แล้วก็เช็ดจานให้สะอาดนะครับ แล้วก็อัดจระบีครับ ตอนนี้ช่างกำลังอัดจระบีนะครับ การอัดจระบีมีอยู่สองแบบครับ แบบเอาจระบีใส่มือรีดเข้า อีกแบบที่สองเราจะเอาจระบีใส่มือแล้วก็ตบ เอาลูกปืนตบลงมือนะครับ เพื่อให้มันเข้าไปใน ในลูกปืนช่องเล็กๆของลูกปืนนะครับ อันนี้ช่างกำลังทำครับ เป็นลูกปืนตัวนอกครับ นะครับ เสร็จไปแล้วครับหนึ่งตัวครับ ช่างว่าเป็นไงบ้างครับ ช่างครับ เป็นขั้นตอนที่เละมากเลยใช่ไหมครับ
ก่อนใหญ่มีป่ะ ใหญ่เกินเลย
อันนี้เป็นการตีเข้านะครับ ขั้นตอนแรกที่ทำไปลูกเล็กก็เป็นขั้นตอนการรีดครับ รีดเข้า อันนี้เป็นแบบวิธีที่สองนะครับ ช่างรีดเข้าแทนนะครับ ณ ตอนนี้ จระบีที่ใช้ต้องเป็นจระบีลูกปืนล้อเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่เอาพวกจระบีพอขับมาอัดลูกปืนล้อนะครับ มันคนละประเภทกันนะครับ
ออกมา
ก่อนที่ช่างอัดลูกปืนล้อเราก็จะมาทำความสะอาดจานเบรกกันนะครับ ก็หาผ้าที่สะอาดนะครับ เช็ดเลยครับ เช็ดออก ถ้าให้ดีก็ใช้น้ำมันเบนซิน ล้างออกครับ เช็ดออกให้สะอาดนะครับ ไม่ให้มีจระบีหรือคราบจระบี นี่นะครับ
รีบรีบรถตีเลย
ตอนนี้งานที่อู่ก็มีเยอะนะครับ ก็มีสันฟอนเทียทำลูกปืนล้อ แล้วก็ มีรถเก๋ง ฮอนด้ามาทำ เปลี่ยนหม้อน้ำนะครับ เพราะรถไปถูกชนมาแล้วหม้อน้ำรั่วนะครับ แล้วก็ทำการดัด
ใช่ไหม
ตัวถังรถนิดหน่อยเพื่อใส่หม้อน้ำนะครับ
มันก็ใส่
ไม่ดัดเลยมันก็ใส่ไม่ได้ครับ เราต้องเอามาดัด แล้วก็ประกอบเข้าตัวสีเรียบร้อย รถตู้ช่างใหญ่บอกว่าทำปั๊ม เอ บี เอส นะครับ ครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ช่างคน กำลังตีอยู่ตอนนี้ครับ คือทำล้อแม็กนะครับ รับซ่อมล้อแม็กทุกชนิดนะครับ ช่างอุ้ยครับ ไงครับช่างใกล้เสร็จยังครับอัดลูกปืนล้อ อัดอัดจานบีลูกปืนล้อ เราอยู่อู่นะครับ เราไม่ได้อยู่ศูนย์บริการ การแต่งชุดการแต่งกายมันก็ไม่ค่อยถูกระเบียบกันเท่าไหร่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เจ้าของอู่ก็ไม่ได้เคร่งครัดอะไรมากมาย ก็ปล่อยสไตล์นะครับ
อ๋อ
ไงครับช่างเสร็จยังครับ
เสร็จแล้วครับ
ต่อไปเป็นขั้นตอนการตีปลอกลูกปืนเข้ากับดุมล้อนะครับ ครับ อุปกรณ์ที่ใช้ก็มีปลอกลูกปืนเก่านะครับ แล้วก็ เหล็กแหนบ เหล็กแบนอะไรก็ได้ครับ ที่มันขนาน แล้วเราก็วางนะครับ แล้วก็ใช้ค้อน พอเบามือ เคาะลงนะครับ
ท่าหน่อย
เอาครับช่างครับทำงานครับ ช่างก็จะทำนะครับ ตอนนี้ช่างกำลังตอกเข้าลงนะครับ เอาลองครับ
เจ็บเลยว่ะ
ต่อไปเราใช้ ของมันนะครับ ตอกลงอีกครั้งหนึ่งครับ เพื่อให้สุดแกนนะครับ นะครับ ต่อไปอันนี้ลองเหมือนเดิมครับ
นี่อยู่บนข้าวเลย
ต่อครับช่างครับ อ่าครับ
คืออยู่บนข้าว ใส่จระบีครับ
ต่อไป การใส่จระบีนะครับ
อะไรก่อน
แกล็บแกล็บ กระแลบ ทำไมกล้องไม่โฟกัสโอเคครับโฟกัสแล้วครับ อัดเข้าให้เต็มนะครับ เต็มกระบอก ใช่ไหมครับช่างช่างแคปครับ นี่ช่างแคปกำลังลูบกำลังนัวเลยครับตอนนี้ ไงครับช่างเต็มยังครับช่าง
ผมละ
เอาแบบแน่นเลยนะครับ เอาเข้าด้านข้างให้แน่นเลยนะครับ
อ่านกันเลย
เอาใส่อีกครับ
เต็มเลยทั้งสวิตทั้งครับ
เอาใส่ช่างครับ
เอาแถมแถม
โอเค ต่อไปเป็นการตีลูกปืนตัวนอกนะครับ
นี่ครับ
เป็นลูกปืนตัวเล็กนะครับ นะครับการตีเราหาเหล็กแบนครับตีเข้าครับ ช่างเขาจัดหนักจัดเต็มนะครับขนาดนี้ อ่าตีเข้าไป แต่สุดแล้วเราเอาปลอกเดิมนะครับ เพื่อเป็นปลอกตอก
เวลาต่อออกเรา
เข้าไปนะครับ แบบนี้นะครับ เราหาเหล็กแบน วางด้านบนครับ อ่าโอเคครับต่อเข้าไป ต่อเข้าให้สุดเลยนะครับ
เสร็จแล้วครับ
อ่าโอเคครับช่างบอกว่าสุดแล้วเราจะทำการตีปลอกนอกออกนะครับ การตีเราต้องหาคนช่วยคนหนึ่งครับหรือมีอุปกรณ์อะไรก็ได้ที่พิงนะครับ นะครับ
ดีแล้ว
นะครับ
ต่อได้ โอเคเดี๋ยว
เอาครับช่างครับ
หนึ่งสอง ถ้าตีออกอยู่
ออกเรียบร้อยครับ
แล้วก็การประกอบ
ต่อไปเป็นขั้นตอนการประกอบเข้ากับ เพลาของล้อนะครับ อ่าครับช่างครับ
ใจเย็น
ใส่ระบีลูกเล็กเข้าไปนะครับ เราจะไปจริงแล้วนะครับ ต่อไปเราจะมาทำความสะอาดเพลากันนะครับ ช่างก็จะทำการเช็ดนะครับ ให้สะอาดเลยนะครับ
มันของใหม่ขึ้น
ครับ
ทำไมมันหลุดมาครับเป็นสไตล์ครับ
เอาช่างอย่าลีลาครับช่าง
ทำไมก็ไปทำครับเวลาจะ
ตอนนี้ทางการเอาเข้านะครับ ค่อยสุดครับช่างครับ
ความสุดแล้วติด น่าระวัง
นะครับ แล้วก็จะดูที่แหวนนะครับ ตัวนี้มันเสียหายนะครับ ติ่งมันหักนะครับ ตัวนี้มีนะครับ เราเปลี่ยนใหม่เรียบร้อยแล้ว แหวนตัวนี้จะช่วยในการล็อกของลูกปืนนะครับ เพื่อไม่ให้มันไหลออกมา ถ้าตัวนี้หักจะทำให้แหวนหมุนได้ ก็จะเกิดความความเสียหายนะครับ
เราใส่น็อตใช่ไหมครับ
ต่อไปเราจะจะใส่น็อต ปรับตั้งล้อนะครับ ก่อนเลยครับช่างครับ
ก็รอบก็ธรรมดาอยู่นะครับเนาะ คือล่องล่องไปเงียบมันมาครับ
นะครับ
ครับ
ช่างก็จะขันน็อตเข้าไปนะครับ
ต้องแก้ต้องแก้ลิ้นมันนะครับแก้ลิ้นมันแต่ว่าต้องต้องแก้บ่หายมีมีแต่ถอดปากออก แต่ว่าแก้ให้มันเบานะ
บอกยี่สิบสี่ ยี่สิบเจ็ด
เราก็จะใช้ประแจเบอร์ยี่สิบเจ็ดหรือบล็อกยี่สิบเจ็ดเพื่อตั้งล้อนะครับ
แก้รอบมันออกเดี๋ยวเฮ็ดยังว่าอะไร เฮ็ดรอบ
เฮ้ย
แต่แก้ปอนไม่คันอะไรได้จริงๆแล้วใส่ตะตั้งคันได้ตัวนี้ เวลาหมุนเขา สุดเลยสุดเลยหมุนรอบหมุนพ่อพ่อ
โอ้เปิดครับ
บ่เฟือทางหมุนเข้าไปอีก หมุนเขาจะต้องพีเลย หมุนรอบแต่มันตึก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 อยู่
บอครับ
แน่นอยู่ป่ะ
มันกับแน่นครับ
เออหมุนเขาอีก อ๋อขันออกว่ะ
อันออกแล้วนะครับ
ขันออกขันออกมันดึงออกไปเลยมันมันสิมีจังหวะที่มันกึกอยู่หรอก
นี่ตึกแล้วครับ
อีกอีกวะนะ เอออีก อีกออกไปอีกออกไปออกไป ออกไป มันหรอวะ
ว่า ครับมัน
มันเข้าวัน เข้าว่าว่าวัน พ่อ
ตึก
กลับหลังมัน กลับหลังไปอีก พ่อเอาแนวเคลียร์แหวนมา
ตึก
ให้ของแหวนให้ของแหวน
ออกมา
คือแหวนต้องติงได้ถ้าแหวนติงได้แปลว่าบ่แน่น
แม่งตีนไหนไปเอามาเนี่ย โอ้โหติง
เช็คด้วยไขควงนะครับ
งัดกลับมันนี่แหละงัดกลับแล้วมันสุดแล้วมันก็บ่ติงแล้วเนาะ
นี่ครับ
ได้ปะ
เริ่มติงไหนครับ
ติงได้ในค่าที่เหมาะสมบ่ล่ะ
ครับ
เบาอยู่หรือฝืด
เปิดครับ
ฝืดก็ค่ายอีก เหมือนเราสอดฟิลเลอร์ใส่นะแบบเช็คว่าวนะ
ครับ
เอาพ่องานแหวนมา เบากว่าเก่าปะ
เบาครับ
ดีปะ
อีก้อยกับติงครับ
เออ อ่าทำอะไรละ ได้แล้ว เอา ล็อกเข้าไป มันตรงให้มันตรงว่างไหมให้มันตรงห้อง
กึบ
อืมอีกมันอีกเลยว่าให้มันตรงแล้วก็เลยตรงอยู่มั้ย
ตรงครับ
ตรงล็อกเลย
แล้วก็ตั้ง
จอทลา
เสร็จนะครับ แล้วก็ใส่ฝาครอบล็อกน็อตแล้วก็ใส่ปินล็อกนะครับ เพื่อไม่ให้น็อตมันเคลื่อนออกมานะครับ
มีหมองมัดไปเพื่อได้ของหลักว่าไรรถไฟเลยจอ
แล้วก็จะมีถ้วยด้านนอกครับแล้วก็ใส่ประกบเข้าไปก็เป็นการเสร็จนะครับ
ไปขี่ไปทางมีหมองมัดเขาใช้ความซับมันหู
ต่อไปเป็นขั้นตอนการใส่คาลิปเปอร์นะครับโดยช่างโตนะครับ
หลักอะไร เออ รถไฟฉลาดเลยวะ
ช่างโตทำไงครับ
ที่แรกมัดเพื่อนหลากมันเป็นตามันเป็นที่มันใช้ความซับมันเนาะ
จะถอดคาลิปเปอร์ข้างนอกออก ด้าน แม่แม่ปั๊มออกหรือว่าจะทำยังไงครับหรือประกอบเลยครับ
ตอนมาหลังโคราช
พูดแล้วครับ
ซับแล้วมันดีเลยก็เลยไปปะผู้ใหม่ก็เลยให้เขาเห็นผู้ใหม่เราไม่อยู่อ่ะไป
หลังจากการเราใส่คาลิปเปอร์เบรกเสร็จนะครับเราก็จะมาใส่ล้อนะครับ ก็เป็นการเสร็จสมบูรณ์นะครับใส่น็อตล้อเข้าไปอีกหกตัวนะครับ น็อตเบอร์ยี่สิบเอ็ดนะครับ โดยช่างโตการันตีนะครับ แล้วก็ยิงเข้าให้พอแน่นนะครับ แล้วก็ใช้ประแจปอนขันปอน ก็เป็นการเสร็จสิ้นนะครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอขอบคุณครับ